กินเจปีนี้อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มอร่อยได้ง่ายๆที่โลตัส เจจุใจจัดให้คุ้มครบในที่เดียว วัตถุดิบเจคุณภาพดีมีให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผักสด เห็ดต่างๆ เต้าหู้ เส้นบุก โปรตีนเกษตร แถมยังมีนมทางเลือกและเบเกอรี่ ขนมปังสูตรเจในราคาสบายกระเป๋าอีกด้วย โลตัสมีเมนูเจปรุงสุกให้เลือกเพียบ อาหารเจพร้อมทานแช่แข็ง ไส้กรอกเจ และโบโลน่าเจก็มี ตุนไว้ได้เลย มื้อไหนก็อร่อยแบบเจได้ไม่มีเบื่อ ผลไม้สดๆก็เพียบ ทั้งองุ่น แอปเปิลและผลไม้นำเข้าหลากหลาย ช็อปได้จุใจคุ้มค่าตลอดเทศกาลเจ ไฮไลท์เจปีนี้บอกเลยว่าเด็ด โลตัสจับมือฮั่วเซ่งฮง ส่ง 4 เมนูเจระดับตำนานมาให้ลองแบบจัดเต็ม กับชุดผักพร้อมซอสปรุงสูตรลับจากฮั่วเซ่งฮง ทั้งข้าวผัดกานาฉ่าย ผัดจับฉ่ายเจ ผัดหมี่ฮ่องกงเจ และเห็ดอบวุ้นเส้น ใครทำก็อร่อยเหมือนไปกินที่ร้าน จะพลาดได้ไง จัดมาให้ครบทั้ง 4 เมนูแล้วเรียบร้อย ว่าแล้วมาลองผัดหมี่ฮ่องกงเจกันก่อนเลย ดูสิทุกคน มีครบทั้งผัก เส้นหมี่ฟองเต้าหู้ มาพร้อมซอสสูตรลับเฉพาะของฮั่วเซ่งฮง หอมเข้มข้นแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย สะดวกอร่อย ได้ feel เหมือนนั่งกินที่ฮั่วเซ่งฮงเป๊ะ บอกเลยว่าน่าทานสุดๆ กินเจปีนี้ไม่ว่าจะสายเจตัวจริง หรือมือใหม่หัดกินเจ แวะมาช็อปที่โลตัส เจจุใจจัดให้คุ้มครบที่เดียว